สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรนะครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเราก็คงยังอยู่กับคุณพิทยาหอมไกรราชนะครับเรากำลังเพลิดเพลินนะครับกับการได้พูดคุยกับคุณพิทยาหอมไกรราชเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์โดยเฉพาะพื้นที่อนุรักษ์หนองหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งธรรมชาติเป็นแหล่งน้ำนะครับที่ถือว่านับว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญก็คือมีชีวิตหลากหลายนะครับมีความสมบูรณ์ และก็ได้สะท้อนให้เราเห็นว่า เราพึงจะต้องใช้ชีวิตกันแบบอย่างไรนะครับมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราอย่างไรเพื่อให้เราสามารถจะอยู่ได้ รอดพ้นนะครับในภาวะการต่างๆเหล่านี้ในการ หันแปรเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของธรรมชาตินะครับวันนี้นะครับมา ฟังข้อคิดดีๆเรื่องราวดีๆกับคุณพิทยาหอมไกรลาศสวัสดีครับคุณพิทยาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ตครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ยิน
เราคุยกันค้างกันอยู่เลยนะครับเรื่องของ
ครับ
หนองหานแล้วก็คุณพิทยาถึง
เรื่องบัว <laughs> เรื่องบัว
บัวใช่เรื่องบัวนะครับต่อเลยครับที่คุณสุ
อ่า
โสภาพงษ์หรือสุภาพงษ์นะลืม
เอ่ออ่าโสพลสุภาพงศ์ครับท่านโสพลสุภาพงศ์เป็น
โสพล
CEO ของบางจากแล้วก็ เป็น ภาคเอกชนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องของ การดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ตั้งแต่สมัย30-40 ปีที่แล้วนะครับผู้ริเริ่ม
ครับ ครับ
ท่านเคยกล่าวเอาไว้นะครับผมมีโอกาสได้พบท่าน
แล้วคุณ
ที่สำนักงานท่านนะครับเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ช้างนะครับก็เลย ผมประทับใจคำพูดของท่านอยู่นะฮะ ท่านบอกว่ามันไม่สำคัญหรอก นะครับว่า เราจะเป็น คน ที่เป็นบัวใต้น้ำบัว กลางน้ำบัวพ้นน้ำนะครับถ้าสิ่งแวดล้อม เสียหายนะครับ ตายกันหมด นะครับ
อืม
ผมฟังก็โอ้โหจริงๆมันไม่จะเป็นนักบวชจะเป็น หัวขโมยจะเป็นพ่อค้าเป็นทหารตำรวจหรือเป็นข้าราชการหรือเป็นคนธรรมดาพ่อค้าทั่วไปก็หรือเป็นชาวบ้านก็ไม่พ้นนะครับถ้าสิ่งแวดล้อมของเราเสียหายไป ตอนนี้เห็นไหมครับ
อืม
30-40 ปีผ่านไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมาแล้วโควิดมา ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เนี่ยอยู่สกลนครแท้ๆนะครับเนี่ย3 ฤดู 4 ฤดูวัน
อืม
2 วันเนี่ยครับ ก็ชัดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไม่อยู่เนี่ยก็ไม่มีใครรอดเมื่อธรรมชาติปรับตัวหาสมดุลใหม่นะครับ
อืม ครับ พอกลับมาอย่างนี้ขออนุญาตนิดเดียวเดี๋ยวเราคุยผมเดี๋ยวผมลืมประเด็น
ครับ
หนองหานการทำงานที่หนองหานกลับมาที่หนองหานนิดหนึ่ง
ครับ
การทำงานที่หนองหานที่คุณวิทยา ลงไปคลุกเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างธรรมชาติเป็นยังไง
ครับ
การทำงานเป็นยังไงชาวบ้านให้ความร่วมมือหรือไม่
ครับ ครับ
เมืองจังหวัดให้ความร่วมมือหรือไม่มีอุปสรรคปัญหายังไงและที่สำคัญ
โอ้ครับ
นี่ผมถามรวดเลยนะกันฮะเพราะว่าเวลาเราน้อยและที่สำคัญก็คือว่า
ครับ ครับ
เราจะทำความเจริญยังไงเราจะดึงคนไทยเข้าไป ท่องเที่ยวนะครับเราไปสร้างรายได้ในกับชุมชนอย่างไรบ้างนะครับงานด้านนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้ที่หนองหาน
อ๋อครับ ครับ ก็ เราเกิดที่นี่แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาได้ประมาณ3 ปี ในช่วงปีแรกๆก็บางอย่างก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่เราต้องทำคือการปรับปรุงพื้นที่ นะครับเลี้ยงปลาปล่อยปลาเลี้ยงไก่ซื้อไก่มาเลี้ยงทำเล้าไก่อะไรพวกนี้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ แต่ในส่วนหนึ่งทางด้านนี้ด้านที่เป็นหนองหานที่ผมอยู่เนี่ย นะครับก็
ครับครับ ขวามือคุณพิทยาครับ
เราก็พ บว่าพื้นที่มันเปลี่ยนไป จากเดิม จากขอบบ่อนี่ให้นึกถึงกระทะนะครับ จากขอบบ่อก็สูงสุดแล้วก็เป็นที่ตั้งบ้านเรือนของผู้คนแล้วก็ลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นพื้นที่แบบนั้นแหละ นะแล้วในนี้ก็ข้างหลังนี่ก็จะมีนกนะฮะเราก็พยายามจะไปดูนกก่อนจะเห็นว่าผมมีกล้องดูนกผมดูนกทุกวันนะครับ ก็ ศึกษาไว้ว่า มันมีนกชนิดใดบ้างที่มาหากินอยู่ที่นี่นะครับแล้วมันพฤติกรรมมันเป็นยังไงอยู่กินยังไงแล้วก็สำรวจไปรอบๆหนองหานนะครับเวลาว่างก็จะขับรถตระเวน
ครับ เยอะเยอะไหมฮะนกเยอะไหมเยอะไหม
ถ่ายรูป นกมีเยอะครับแล้วก็ หลากหลายชนิดด้วยนะครับ
อ่า
หลายชนิดก็เป็นชนิดหายากของประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นศักยภาพหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการ ดึงดูดให้คนมา ท่องเที่ยวที่นี่นะครับเดิมทีเนี่ยคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เดินทางมาที่สกลนครเนี่ย หลักๆก็จะเป็นพวก คนที่มาไหว้พระนะครับเนื่องจากว่าที่สกลนครนี้จะมีพวก ทาง พระทาง ด้านสายอาจารย์มั่นนะครับรวมทั้งหลวงปู่มั่นด้วยก็มีพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ท่านก็เคยจำพรรษาแล้วก็มรณภาพที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสายธรรมยุตนะครับหรือว่าพระป่าครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นี่ก็จะมากันเยอะนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ จะเป็นคนที่มา มาทำ เกี่ยวกับ จะมาท่องเที่ยวแล้วก็เป็นทางผ่านไปสู่ จังหวัดใกล้เคียงที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้
ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ คนเดินทางที่มาที่สกลก็จะไม่ค่อยได้ค้างคืนที่นี่หรือค้างก็ แค่คืนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่เท่าที่ผมฟังจากทาง ผู้ประกอบการหรือหอการค้าจังหวัดแล้วก็โรงแรมทั้งภาคโรงแรมภาคบริการเนี่ยพูดก็อยากหาอะไรที่มา
ครับ
ดึงให้คนอยู่ที่สกลเนี่ยอย่างน้อยคืนสองคืนนะครับไม่ใช่เป็นทางผ่าน
ครับ
นะครับ
ครับ
บางคนมาไหว้พระแล้วก็ไปต่อนครพนมไปมุกดาหารไปหนองคายอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าการดูนกเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่แพร่หลายนะครับเป็น
ครับ
กิจกรรมดูนกเนี่ย มันจะเป็น กลุ่มคนที่ค่อนข้างจะเป็นตลาดที่มีคุณภาพหน่อยก็หมายความว่าเขามีกำลังซื้อสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มีรสนิยมที่จะ อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ ชอบที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปดูนกตามที่ต่างๆมีกำลังซื้อเขาก็ผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จัดการ สำรวจนกจนทั่วนะครับและช่วงเวลาที่เข้ามาว่านก มาเนี่ยมาช่วงไหนอยู่ที่ไหนนกชนิดใดจะพบที่ไหนนะครับแล้วเราก็เตรียมความพร้อมของพื้นที่ทำเอกสารทำอะไรแล้วก็ ทำ ดีลกับโรงแรมเอาไว้นะครับเพื่อที่จะช่วยกันขายตรงนี้นักท่องเที่ยวต้องมาค้างคืนนะ แล้วที่สกลก็มีสายการบินบินในสภาวะปกติ 3-4 เที่ยวนะปัจจุบันนี้มี 2นะครับ
อืม อืม
ก็พร้อมที่จะเลิกงานเพื่อตกเย็นก็นั่งเครื่องมานอนตื่นเช้าก็ไปถ่ายรูปนกไปไหว้พระ หรืออาจจะไป ใครชอบทานเนื้อก็มีโพญคำนะครับไทยเฟรนช์นะครับซึ่งเป็นเนื้อคุณภาพแบบพรีเมียมนะครับและมีชื่อเสียงของสกลนคร นะครับหรือจะไปไหว้พระต่อนะครับกลับมาดูนกอีกหน่อยนะครับ หรือไปเที่ยวปราสาทขอมปราสาท ที่พูดถึงนะครับธาตุดูมหรือธาตุนายเจงเวงพวกนี้ แล้วก็นั่งเรือชมหนองหานบรรยากาศหรือถ่ายนกน้ำ เนี่ยอันนี้มันสามารถเขาสามารถที่จะอยู่ที่สกลได้2 คืนนะวันอาทิตย์ก็บินกลับ นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย มันจึงเป็นการอนุรักษ์ และก็เอื้อให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็เพิ่ม รายรับ
สร้างรายได้
ทางด้านเศรษฐกิจใช่ชาวบ้านแล้วก็มีผ้าครามอีกนะครับ
สร้างรายได้ อืม
สกลก็มีผ้าครามหมู่บ้านที่ผลิตผ้าครามสวยๆก็เยอะนะครับก็มีชื่อเสียงนะครับ
อืม อืม ตอนนี้ในเวลานี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้าไปบ้างไหมครับมีไหมฮะ โควิดอาจจะน้อยลงใช่ไหม
มีครับมีครับในส่วนที่ติดต่อผมมานี่ก็มีแล้วนะครับ
มีเหรอฮะ อื
มีมานะมาดูนกแต่อันนี้ยังเป็นกลุ่มดูนกอยู่เนื่องจากว่า
ม
เราเพิ่งเริ่มสำรวจเราต้องการ แนวร่วมนะครับผมก็ประสานงานอยู่กับทาง สมาคมอนุรักษ์ นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยครับ
ครับ ครับ
ชวนผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจนกมา
คุณ
ทำ Database นะฮะเขาเรียกว่า ฐานข้อมูลของนก รอบๆหนองหานและสกลนคร
นก นกหายากนี่ยั่วหน่อยสิครับนกหายากเนี่ยมัน มีนกอะไรบ้าง
น กเป็ดเทานี่ที่พบเยอะก็ถือว่าหายากนะครับ
อืม
จำนวนมากด้วยแล้วก็อยู่นานนะครับเมื่อวันสองวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับแต่ที่สำคัญคือ ในปีนี้เนี่ยผมพบว่านกเป็ดเทาเนี่ย มาอยู่แล้วก็มาออกลูกที่นี่นะครับก็หมายความว่าหนองหานเนี่ยเป็นแหล่งขยายพันธุ์ด้วยไม่ใช่แค่แหล่งอพยพมาทำมาหากิน
อืม
ช่วงฤดูหนาวนะครับพอฤดูหนาวไปก็กลับอพยพกลับมันมีนก ที่มาที่นี่เพื่อผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกหลานที่นี่นะ นกเป็ดเทานี่เป็นนกที่มีสีสันสวยงามนะครับและมีตัวขนาดใหญ่ นะครับฝรั่งเขาเรียกว่าสปอตบินปลายปากเขาจะเป็นปากเป็ดเขาจะเป็นสีเหลืองปลายปากนะครับตัวใหญ่เท่ากับเป็ดจริงนี่แหละครับ
โอ้ โอ
นะฮะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์
้เขามาจากไหนครับบินมาจากไหนครับ
เป็นนกอพยพครับก็สายพันธุ์ที่มีในบ้านเราก็จะเป็นสายพันธุ์
อืม
จีน
ออกมาจากจีนเหรอฮะ
นะครับ มีจีนมันมีจะสองส่วนส่วนหนึ่งมีจากจีนอีกส่วนหนึ่งมาจาก
อืม
อินเดียนะครับ
โอ้โฮ บินไกลขนาดนั้นเลย
แล้วก็มีนก กระสานวลนะฮะแล้วก็กระสาแดง นะครับอันนี้ก็หายากอันนี้ก็มีอยู่ประจำข้างหน้าเนี่ยฮะ
อืมเขาจะมาช่วงเดือนไหนครับ
ส่วนใหญ่จะนกอพยพจะมาช่วงหน้าหนาว
อื
เขาจะหนีหนาวมา
ม
ฮะ
อ๋อ พูดง่ายๆหนีหนาวทางเขามาพึ่งอุ่นมาที่อุ่น
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีอะไรกินด้วยนะฮะมีปลามีสาหร่าย
อ๋อ
ในหนองน้ำนี่เยอะฮะ
ขลุกมาตั้งหลายปี นะครับตอนนี้ทำงานจับมือทำงานร่วมกับชาวบ้านใช่ไหมครับ ได้ช่วยกันยังไงรูปแบบการทำงาน
ชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์นะ ผมอยากจะย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับว่าผมคิดว่า หัวใจสำคัญของการอนุรักษ์เนี่ยก็คือประชาชนนี่แหละครับ
อืม
เราต้องเข้าใจว่าหนองหานเนี่ย หรือแม้กระทั่งป่าที่ไหนก็แล้วแต่พื้นที่อนุรักษ์นะครับ จะ รอดหรือไม่รอดเนี่ยอยู่ที่คน หรือประชาชนที่ ที่อยู่รอบๆนะครับที่เป็นผู้ใช้ประโยชน์นั่นแหละว่าเขาจะ
ครับ อืม
อนุรักษ์หรือเขาจะไม่อนุรักษ์นะครับ
อื
นั้น
ม
แรกๆเลยพอเราที่ผมคิดเอาไว้นะครับหลังจาก ทำข้อมูลสมบูรณ์แล้วนี่ก็ ผมได้ทำ ร่างโครงการเสนอไปที่จังหวัดนะครับว่า เราน่าจะมีศูนย์ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งมันเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายที่สุดเนี่ยที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยและใหญ่ที่สุด
อืม ครับ
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย เราน่าจะทำ
อืม
นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในเขตเทศบาลนครนะครับ พูดง่ายๆว่าเดินจากใจกลางของนคร
อืม
เทศบาล นครสกลนครเนี่ยเดินมาถึงบ้านผมเนี่ยประมาณกิโลครึ่ง ก็เดินกันได้อยู่แล้วนะครับ มันน่าจะเป็นพื้นที่
พูดง่ายๆว่าอยู่ในเมืองเลยอยู่ในเมืองเลย
ถูกครับก็อยู่ใกล้ๆกับ
อืม อืม
โฮมโปรแมคโครโลตัสเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้ๆโรบินสันเนี่ยนะครับแล้วก็มีโรงเรียนอยู่เยอะแถวเนี้ยมันน่าจะเป็นศูนย์
โอ้ โฮ อืม
ที่เราจะปลูกฝังเยาวชนเรานะครับและประชาชนของสกลนครเนี่ยให้มาซึมซับและมารับทราบว่าการมีอยู่ของนกหรือความสวยงามของธรรมชาติที่เรามีเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับมาเรียนรู้แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ก็จะเป็นแนวร่วมสำคัญนะครับในการดูแลหนองหานต่อไปในอนาคตนะครับ
อื ม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับลองนึกดูนะครับเรามีเจ้าหน้าที่
อืม อืม
ของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่ที่ศาลากลาง
อืม
ไม่กี่ท่านแล้วหลายท่านก็โยกย้ายไปตามวาระนะครับ เมื่อจะมาเทียบกับประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่รอบหนองหานนะครับ ไม่รู้กี่ตำบลไม่รู้ 2-3 อำเภอนะครับ
ครับ
เยอะกี่หมู่บ้านเนี่ยฮะซึ่งเขาเป็นคนใช้ประโยชน์กับหนองหานเนี่ยเขาจะใช้ผิดใช้ถูกยังไงเนี่ย
ครับ
เขาควรจะรู้ ทำไมจะต้องอันนี้อนุรักษ์ไว้อันนี้ทำอะไรได้อันนี้ทำอะไรไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของการจัดการแล้วก็ขอความร่วมมือและให้ความรู้เขา
ครับ
นะครับแล้วก็นำเขามาดูในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นหัวใจใน
ครับ
การดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ โอ้ผมคุยมาตั้งเยอะขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วก็
ครับ
อะไรที่ตกหล่นคุณพิทยาอยากพูดพูดเลย
ครับ
นะครับที่ผมลืมถาม
ครับ ครับ
สิ่งที่ผมอยากถามก็คือว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับผมถามว่า
ครับ
คุณพิทยาโตมาที่นั่น เติบโตมาที่นั่นแล้วก็นะครับเข้ามาร่ำเรียนหนังสือมาทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อม <clears throat> อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมามากมายหนองหานณตอนที่โตมาตอนเด็กๆและวันนี้ผ่านมาเป็นตั้ง 40-50 ปี มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป มากน้อยแค่ไหนครับ
มันมีส่วนที่ เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือทางด้านกายภาพนะครับกายภาพหมายถึงว่ารูปร่างของเขานะครับ หนองหาน ที่เห็นผิดหูผิดตาเลยก็คือการที่น้ำหนองหานไม่แห้งนะครับไม่มีวันที่แห้ง
อืม
ก็ฟังดูมันก็ดีนะครับเพราะว่าเราต้องใช้น้ำทำน้ำประปาทำอะไรนะฮะสำหรับคนบริโภครอบๆหนองหาน
ครับ ครับ
แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ย หนองหานก็คือช่วงหน้าฝนนะครับฝนตก ที่ภูพานนะครับแล้วก็ไหลลงมาต่ำไหลต่ำ มาหนองหาน นะครับน้ำก็จะเอ่อสูงขึ้น นะ
ครับ
แล้วก็พอหน้าแล้งฝนน้อยมันก็เริ่มแห้งลง พอตอนเริ่มแห้งเนี่ย
ครับ
พวกวัชพืชพวกต่างๆอะไรเนี่ยพวกผักตบพวกอะไรเนี่ยมันก็จะตายแห้งตายมันลงไม่ทันน้ำ นะครับ มันก็จะเป็น ทุ่งหญ้ายาวโพ้นเลยนะผู้คนก็เอาวัวควายมาเลี้ยงปล่อยบ้างบางคนก็ลงมาปิกนิกนะครับสำหรับคนเทศบาลเมืองนะครับ
ครับ
คนที่มีชุมชนอยู่ใกล้ๆก็จะลงมาปิกนิกมา เล่นว่าวเล่นอะไรกันก็แล้วแต่สารพัดนะครับมาหา
อืม
แล้วพอหน้าฝนต่อไปมาก็น้ำก็เพิ่มขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้
ครับ
เราจะไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชมากทุกวันนี้ปัญหาวัชพืช
ครับ ครับ
มีเพราะว่า น้ำเราไม่เคยแห้งแล้วนะครับอันนี้มันก็
อ้าว เพราะอะไรครับ
เนื่องจากมีการทำประตู กั้นน้ำเพื่อยกระดับน้ำให้สูงขึ้นนะครับเพราะต้องการปริมาณน้ำมาก
อ๋อ อ๋อ
นะครับ แล้วก็เกิดประกอบกับว่าการจัดการในเรื่องแก้ปัญหาที่แบบมีตะกอนทรายที่มากับน้ำมาทำให้
อ๋อ
ปากน้ำห้วยต่างๆที่ไหลมาจากภูพานมาลงหนองหานเนี่ยมันไม่สะดวกไม่อะไรเนี่ยก็ ทำให้ ทางภาครัฐคิดว่าการทำประตูน้ำนี่คือวิธีแก้แล้วก็ปิดเปิดกันไปแต่
วิ่ง <chuckles> พูดง่ายๆว่าเราไปแทรกแซงธรรมชาติแล้ว
ถูกครับแล้วมันก็ทำให้สายน้ำของ
<chuckles> ไปแทรกแซง
หนองหานเนี่ยไปลงที่ ไปเชื่อมกับ น้ำแม่น้ำโขงนะครับ จาก
อืม
หนองหานเนี่ยจะมีลำน้ำก่ำไปไหลลงแม่น้ำโขง ดังนั้นเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ปลาจากแม่น้ำโขงก็ไหลก็ขึ้นย้อนน้ำก่ำขึ้นมา อยู่ในหนองหานนี่ก็จะมีสายพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดกว่าทุกวันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อืม
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพนะครับจาก
ครับ
การพัฒนา
ครับ
นะครับจากการพัฒนา
ครับ ครับแหมเวลาหมดแล้วจริงๆครับ
ส่วน ครับ
ครับ
ส่วนอื่นๆก็
เอ๊ยังไงดี <chuckles>
<laughs> ส่วนอื่นๆก็ยังแก้ไขกันได้ครับก็คุยกันต้องตอนนี้ก็ภาครัฐก็รับรู้แล้วครับว่าการจัดการของภาครัฐเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
ครับ อ่ะคุณพิทยามีอะไรฝากไปไหมครับที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมเชิญเลยครับ
ก็ มีสองอย่างนะครับก็ คิดว่าเป็นหัวใจของการคุยในวันนี้ก็คือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ สถานการณ์ตอนนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับ แล้วก็รวมถึง เราด้วยเนี่ยทุกคนนะครับต้องตระหนักคือว่า ภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปจนยากนะครับที่จะทำให้กลับคืนดังเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันในวันนี้เนี่ย อนาคตของลูกหลานจะสั้นมากนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับดูแลสิ่งแวดล้อมนะเท่าที่ทุกคนจะทำได้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อยืด อายุโลกไปนะครับให้เหมาะกับการอยู่อาศัยของพวกเราอีกส่วนหนึ่งคือ สภาพจิตใจของเรานะครับ ต้องหันกลับมาดูแลนะครับ แล้วก็ อย่าพยายามไปสุมไฟ นะครับหรือว่า เติมฟืนเติมเชื้อไฟ ให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ผู้คนเกลียดชังแย่งชิงต่อสู้ แย่งชิงกันนะครับแย่งชิงประเทศแย่งชิงข้าวของ รบราฆ่าฟันกันนะครับ เรื่องนี้มันจะ เป็นส่วน ที่อยู่กับ พวกเราทุกคนนะครับว่าตระหนักแล้วก็จะแก้ไขกันยังไงหรือว่า จะอยู่ตรงจุดไหนนะครับเพื่อที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ ลูกหลานของเราได้มีชีวิตอยู่ต่อไป บนโลกนี้ในสภาพที่ ดีนะครับให้ยาวนานที่สุด เท่าที่จะทำได้
โอ้ขอบคุณมากครับคุณพิทยาครับคุณผู้ชมครับผมคงไม่สรุปอะไรนะครับมีแต่ว่าเดี๋ยวผมคงอาจจะหาเวลาไปถ่ายทำณที่หนองหานมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับและได้คุยกับคุณพิทยานะครับข้อคิดดีๆนะครับจากนักอนุรักษ์คนนี้นะครับได้สะท้อนมุมให้เราเห็นนะครับและที่สำคัญก็คือที่คุณพิทยาพูดไว้นะครับ
ครับครับยินดีครับ
คิดถึงลูกหลานเรานะครับเขาจะอยู่กันอย่างไรนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในรักเมืองไทยนะครับวันนี้ผมภาณุมาศ สุขอัมพรพร้อมทั้งคุณพิทยาหอมไกรลาศนะครับนักอนุรักษ์นะครับธรรมชาติและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ